มีคนที่เลิศกว่าไหมคะ
เนาะ มีมีเลิศกว่าจริงๆ อันนี้หลายต่อหลายคนแม้แต่เราสองคนเนี่ยอาจจะต้องยอมเขาคนนี้
โอ้โห
เขามาแล้วจริงๆ คุณผู้ชมกวางกินะคะ จัดชุดยิ่งใหญ่อลังการรับตรุษจีนจริงๆนะไปตะลุยกองลางปริศนา แล้วบุกไปห้องแต่งตัวของสองสาว น้องกานต์
ค่ะ
ณัฐชา แล้วก็น้องสไมล์ ศศินา เห็นว่าสองสาวเขาเมาส์หนุ่มๆหนุ่มๆที่โดนเมาส์มีทั้งธันวา
อืม
สุริยจักรแล้วก็น้องโหนเขาเมาส์ยังไงไปชมกันค่ะ
ค่ะ
เข้ามาถึงข้างในห้องแต่งตัวแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ เนี่ย
โอ้โห
<laughs> ทักสิ ทักก่อน
เดี๋ยวก่อนนะคะทำไมแต่งตัวเต็มขนาดนี้มาในธีมอะไรคะวันนี้
ก็ได้ข่าวว่าลางปริศนาเนี่ย มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเรื่องจีนๆอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลยใครเป็นคนจีนอ่ะ มีหรอ มีหรอคะ
อ่ะ ไม่เป็นไร พี่แต่งมาเพื่อเป็นสินแส มาดูว่าใครกันแน่ที่ทำให้เกิดเรื่องร้ายๆในเรื่องนี้
นี่ค่ะ
<laughs> ฉันเองเหรอ
ไม่ใช่นางพญางูขาวเหรอวันนี้
นางพญาผมขาวจ้าเธองูขาวอะไรล่ะ แต่คือลุคในเรื่องเราคือสบายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นเป็นเด็ก และที่สำคัญมีเซอร์ไพรส์
อย่าบอกว่าใส่ชุดจีนด้วยนะ
แน่นอน
<laughs> และต้อนรับสไมล์ ศศินา
วิมาจากไหนคะเนี่ย
<laughs> คิดว่าจะไม่ทักแล้ว
ในกองเนี้ยคนที่เฮฮาที่สุดน่าจะเป็นพี่โหนแล้วเขาจะชอบแกล้งเราสองคน
ซึ่งทำไมฮะ นี่คือจะคู่โหนมาตลอดชีวิตนะฮะ
อ่า
<laughs> สมัย
เซ็นสัญญาเลยค่ะ
เนี่ย
พี่โหน
ต้องการไม่พูดถึงธันวาพระเอกของเราเลยนะ
สำหรับหนูอะพี่ธันวาเขาเป็นคนน่ารักค่ะ คือแบบเวลาเข้าซีนกันเขาก็จะคอยแนะนำคอยสอนคอยบอกตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงแรกๆคือเกรงมาก
อืม
เออ คนรอบข้างขู่กันเหลือเกินว่าเล่นงานแบบเล่นกับพี่ธันวาต้องแบบตั้งใจต้องเป็นนะ
หรอ
ห้ามติดเล่นห้ามอะไรเงี้ย
อุ้ย
แล้วเรามันขี้เล่นด้วยไง
มีคนขู่อย่างนี้ด้วยเหรอ
มีเยอะเลย นี่คนตัวดีเลย
อุ้ยเธอฉันเองเหรอ
หยอกหยอกหยอก
นี่ไม่ใช่เปลี่ยนชุดอยู่ในนี้นะธันวา ไม่มีไม่มี ธันวากำลังพูดถึงความน่ารักของคุณในกองนี้อยู่พอดีเลย
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเร็วพูดคุยกันนิดหน่อยหันมาทางนี้ จริงไหมคุณไปทำอะไรให้น้องเกรงขนาดนั้น
ไม่ได้เก่งหรอกก็แบบว่าแรกๆมันก็ยังจูนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ เธอเธอดูดิเมื่อกี้เขายืนกันอย่างนี้เลยนะพอเธอมาอย่างนี้เลยอ่ะ เป็นไปอัตโนมัติเลย
ไม่หรอกไม่หรอกก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับลางปริศนาต้องบอกว่าพวกเราตั้งใจกันทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงไม่ว่าจะเป็นแบบทีมงานผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับฝากด้วยครับลางปริศนาครับผม่
แน อ่ะเราติดตามกันันะครับลางปริศนานะฮะเข้มข้นทุกฉากทุกตอนแน่นอนวันนี้ขอบคุณทั้งสามคนนะครับพวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คร บ
ไม่ต้องเป็นภาษาจีนเป็นภาษาจีน
สวัสดีครับ นี่ฮาวอุ้ยสวัสดีเสียเสีย
ใช่ไหม
ขอบคุณนะ
ใจเจียน
เออ เป็นยังไงล่ะ
โอ้โห
คือชุดกวางกี่นี่มาแบบซินแสใช่ไหมจอมยุทธนะ
นะ ค่ะ
คือชุดว่าใหญ่แล้ว แต่เสียงหัวเราะของกวางกี่ใหญ่กว่า
เป็นเอกลักษณ์ <laughs> ตลอดเลยนะ ดูไปขำไปนะเออคุณผู้ชมคุณกวางเกะเอ็นดูจริงๆเลย
ตลอดเวลา ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ